เตรียมไว้แล้วแหละใช่ไหม
ถ้าถ้าเตรียมไว้แล้วก็เปลี่ยนได้ถ้าหนูอยากได้
เอ้า ขอ บ้านครับ <laughs>
เห็นไงช่วงนี้ดูบ้านบ่อยพูดบ้านอย่างเดียว
ก็จริงๆดูเป็นห้องครับ เพราะว่า ช่วงนี้เหมือนกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะย้ายเข้ามาอยู่คอนโดในเมือง
มาอีกหนึ่งคู่นะคะ น้องซีกับน้องนุนิวค่ะเตรียมของขวัญให้กันและกันโอ้โหน่ารักมากนะคะ
อ่าคู่นี้น่ารัก ว้า ยหวานเชียว
แล้วก็น้องนุนิวเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่างานเยอะมากๆ ก็ให้เฮียช่วยแนะนำหาบ้านเช่าให้
อืม
ตอนแรกก็บอกว่าจะซื้อบ้าน แต่ก็บอกเออเอาไว้ก่อนเถอะ เพราะงานเยอะอ่ะบ้านอยู่ไกล ก็เลยบอกว่าให้แนะนำหาบ้านเช่าให้ก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยเลยนะคะว่าเอ่อดีใจที่เพลงนะคะ รักแท้เนี่ยห้าสิบล้านวิว
ดัง ใช่ ดังมาก
อ๋อจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างก็
เดือนแห่งความรักวันวันที่สิบสี่ว่างอยู่ครับมีคิวว่างอยู่ดูมันดีอาจอาจทำคอนเทนต์ตอนกลางคืน
ใช่
ใช่
เตรียมไว้แล้วแหละใช่ไหม
ถ้าถ้าเตรียมไว้แล้วก็เปลี่ยนได้ถ้าหนูอยากได้
เอ้า ขอ บ้านครับ <laughs>
เห็นไงช่วงนี้ดูบ้านบ่อยพูดบ้านอย่างเดียว
ก็จริงๆดูเป็นห้องครับ เพราะว่า ช่วงนี้เหมือนกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะย้ายเข้ามาอยู่คอนโดในเมืองครับ ใช
คอนโดทาวน์โฮมบ้านในเมืองช่วยหนูหาอยู่เพราะว่าเดินทางไกล
่ อืม ใช่ครับ เดินทางค่อนข้างลำบากนิดหนึ่ง
อืม
อาจจะแค่มาอยู่เฉยๆครับ ถ้าจริงๆก็อยากซื้อเหมือนกันครับ แต่ว่า ยังคิดว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับ <chuckles> ใช่
ใช่ครับผมโอ้โหตอนแรกกังวลกับพี่ออฟมากเพราะว่า
ใช่ครับ
Cutie Love ครับผมจัดมากกว่าแบบ มากกว่าสี่พันอะประมาณเกือบห้าพันครับผมน่าจะเกือบห้าพันแล้วก็แบบว่าบัตรหมดด้วย ดีใจมากที่แบบว่าทุกคน support Cutie Pie ด้วยครับผมซี-นุนิวแล้วก็แม็กนัทติวเตอร์ยิมหรือว่าตัวค่ายเองรู้สึกแบบ happy และดีใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตนี้เรามีเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วสำหรับถ้าพี่ออฟอยากทำคอนเสิร์ตอะมันเหมือน
อืม
มันเหมือนแบบคอนเสิร์ตวาไรตี้และมีโชว์หลายโชว์ครับผมแล้วเวทีก็จัดเต็มด้วยมีรูปหัวใจตรงกลางด้วย
ใช่ครับ อืม
ใช่
ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ซุ่มซ้อมอยู่ครับ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ซุ่มซ้อม
อืม
ถ้าเอาจริงเอาจริงถ้ามีคนดูหรือมีจำนวนที่อยากมาดูเราจริงเราก็อยากเพิ่มรอบนะแต่เราแบบ
ใช่ครับ
ว่าได้ลงลึกไป research ว่าเออจะมีคนดูมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันเป็นทีมเบื้องหลังจัดการ
ถ้าทุกคนยังอยากมา
จริงๆถ้ามีทุกคนดูแบบอ่ะห้าพันทุกวันอย่างเงี้ยสามรอบก็ยังได้ฮะใช่
อืม
ใช่เพิ่งเพิ่งบอกไปก็มีเจ้าหญิงในสายลมใช่ไหมฮะแล้วก็มีโปรเจกต์ กับพี่ชอตอีกอันหนึงครับผมซึ่งถ่าย teaser ไปสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ character น่าสนใจครับผมที่ยังไม่เคยเล่น
ก็ดีใจครับที่เหมือนผมเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกเลยตอนตอนนู้นว่าอยากได้คือถ้ามาถึงสักห้าสิบก็จะดีใจมากๆครับแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ววันก่อนแฟนๆก็เล่นเทรนให้ด้วยใน Twitter ครับก็ไปส่องมาแล้วเหมือนกันครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยังฟังน้องรักแท้มาจนถึงทุกวันนี้ครับหลังจากนี้ก็ยังฟังได้เรื่อยๆเลยครับ
<laughs>
อ่า
น่ารักเนาะคู่เนี้ย
น่ารักมาก น่ารักขนาดนี้เขาก็พูดมาเลยนะเขาบอกว่าเขาจะมีโปรเจกต์กับพี่ชอตด้วยนะโอ้
อืม ใช่ โอ้
เป็นไงล่ะ ด้วยความน่ารักของคู่นี้นะคะ ก็ถึงกับพี่ชอตเลยอ่ะ บอกเลยถ้าพี่ชอตจับปั้นนะ ก็น่าจะดังไปกว่านี้หลายเท่าอ่ะ
ดังอยู่แล้วค่ะ
เออใช่อ่ะเดี๋ยวฝากติดตามผลงานของคู่นี้ด้วยนะคะ